ไปเบิงทางกองบัญชาการกองทัพไทย โดยสำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ เพิ่นได้จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา ตัดผมให้กับน้องๆนักเรียนนะคะ อยู่ในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทย โดยสำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานนะคะ สำนักงานพัฒนาภาคสอง จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนานี่เลยค่ะ
ค่ะ
ตัดผมให้กับน้องๆนักเรียนนะคะ โรงเรียนบ้านหนองไผ่หนองหิน ธน- ธนาคารกรุงเทพ สองแปด ค่ะอำเภอเมืองอุดรธานี
ค่ะ
เพื่อให้เด็กน้อยนักเรียนเนี่ยมีเนี่ยผมสั้นนะคะ สะอาดสะอ้านเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เป็นการซอยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือนพร้อม อ่ะคันไปตัดในร้านน้องกิ๊ก
ค่ะ
ตัดหัวหนึ่งจักบาทเอา เด็กเล็กเด็กโตแม่นเพิ่นสิแบ่งเด้เด็กเล็กเด็กโตบ่หน่อยก็สามสิบบาทวันเถาะ
สามสิบบาทบ่ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แต่นี่พี่ๆทหารเฮาไปตัดให้ฟรีนะคะให้นักเรียนที่มารับบริการนี่รู้สึกมีความสุขดีใจนะคะ
ค่ะ
แล้วเพิ่นก็ได้บอกขอบคุณหน่วยงานพร้อมค่ะ สำนักงานทหารพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเนี่ยเพิ่นให้ความสำคัญกับเด็กน้อยนักเรียนมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
อ้าวพื้นที่ใดอยากได้พี่ๆทหารไปตัดผม
ค่ะ
<laughs> บอกกล่าวกันเข้าไปได้นะคะเนี่ยไปด้วยใจจริงๆจัดกำลังพลจิตอาสาไปให้บริการถึงที่เลยว่าสันเถาะค่ะ
ค่ะ ไปทุกที่ไปทุกจังหวัดเนาะเพิ่นสำนักงานพัฒนาภาคสองเนี่ยค่ะ
ค่ะ
สัปดาห์ที่แล้วพี่แนนเพิ่นก็ได้ไปมอบถังน้ำ
ค่ะ อืม
ให้กับพื้นที่ที่ขาดแคลนค่ะ
ค่ะ
อืมเพิ่น
เพิ่นวาจั่งซี้เด้ พี่ทหารเป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชนคิดบ่ออกบอกพี่ทหารพะนะเพิ่นว่านะคะ
อืม ค่ะเพิ่นซอยได้ทุกเรื่องว่าติ